สวัสดีครับนะครับวันนี้นะครับมีโอกาสได้มาจังหวัดนครนายกนะครับอำเภอบ้านนา สาเหตุที่มาที่นี่นะครับ เราเคยได้ยินว่าอะไรที่มันเดียวๆ ก็คือคนไม่มีคู่นั่นคือจักรยานล้อเดียว นะครับ ก็คือถ้าคนไม่มีคู่ก็คืออยู่คนเดียวนะครับ มาที่นี่ครับเป็นบ้านยาติกานะครับอยากมาแนะนำที่อำเภอบ้านนานะครับ ออกจากบ้านนาประมาณสักนิดหน่อยนะครับยังไม่ถึงโรงเรียนในร้อย ผมแวะมาที่นี่นะครับ มารู้จักที่บ้านแห่งนี้นะครับซูมไปดูนิดหน่อยนะครับ บ้านยาติกานี้ไม่มีคนอยู่ครับ รู้สึกว่าจะปิดขายด้วยครับ ไม่ใช่ครับ <laughs> ยังไม่ได้ขายครับ มาครับมารู้จักเจ้าของบ้านก่อนดีกว่านะครับ ยินดีต้อนรับครับอาจารย์ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับนี่คือต้นตำรับของจักรยานล้อเดียว
ผมอาจารย์สมศักดิ์สิริสมพรคงครับ
อาจารย์สมศักดิ์สิริสัมพันธ์คง
ตอนนี้ไม่ได้เป็นอาจารย์แล้ว
ตอนนี้ก็เกษียณมาแต่ว่าในสมองเรามีอยู่เหมือนเดิม
ครับ ครับผม
อันนั้นเป็นตัวสมมุติว่าเป็นอาจารย์ แต่ว่าไอ้สิ่งที่ไม่มีคือมันก็จะไปตามกระแสโลกธรรม
ตอนนี้สมมุติ ตามกระแสครับ
มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศธรรมดาอาจารย์
ครับผม ครับครับ
ครับมาที่นี่ก็คือต้นกำเนิดอาจารย์ก็อยู่ที่นี่ครับที่อำเภอบ้านนา
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะให้อาจารย์แนะนำเรื่อง วิธีการ
ครับ
ฝึกจักรยานล้อเดียว
ครับผมครับ
จะเริ่มต้นที่อะไรก่อนอาจารย์
เดี๋ยวไปเริ่มที่โน่นเลยนะครับที่มีฐานฝึกอยู่เดี๋ยวไปดูได้เลย
ไปที่นู่นตามกันมา
อ้าวตอนนี้กำลังไปที่
ต้องวอร์มเท้าก่อน
จะวอร์มเท้าหน่อยผมจะวอร์มเท้าก่อน นั่งก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บรองเท้าทำมาเพื่ออันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ คุณทำโมเดลถ่ายผมหมาก็เลียตูด <laughs> สองคนนะหมาเลีย หมาตัวเมียด้วยนะคิดอะไรกับคุณวะ ใจเย็นครับพวกเดียวกัน ครับเดี๋ยว ตัวนี้
ต้องมานี้ก่อนอันนี้
เดี๋ยว อ๋อสปริงใช่ไหมอาจารย์
วอร์มข้อเท้าก่อนครับ
วอร์มเท้า
ข้อเท้า
อ๋อ นี่ตัวสปริง
มันเตรียมพร้อมเหมือนกับวอร์ม
เดี๋ยว
ร่างกาย
อาจารย์นี่เขาเรียกอะไรครับตัวสปริงตัว
springboard ครับ สำหรับกระเด้งไงเนี่ยฝึกข้อเท้า
สปริง อ๋อ อันนี้นี่สปริงมองไม่เห็นใช่ไหมอาจารย์
ครับ
springboard
springboard ใช่สปริงแรงไม่เห็น
มองไม่เห็น
สวัสดีครับ
ผมจะสาธิตให้ดูว่าวิธีการ springboard หมายความว่าทำให้ตัวเนี่ยเด้งขึ้นมา
ฮัลโหล
ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20เอวก็ดีครับเอว
เดินไปร้อยเลยครับ
ได้ด้วยครับเอว springboard โอเคอันนี้สาธิต springboard แล้วคือเพิ่มเรื่องกล้ามเนื้อขา
ให้เตรียมพร้อมเนี่ย
ให้
warm
ครับเตรียมพร้อมของสภาพร่างกาย
แล้วก็อันนี้มา
แล้วก็เจวิธีที่สองอาจารย์
แต่เราเนี่ยเราไม่อยู่ สวัสดีครับ
อ๋ออันนี้ก็แสดงว่า
ก็
ไต่ ดั้งเดิมใช่ไหมอาจารย์ ดั้งเดิมหมายความว่าไต่ราว
อันนี้ชัดอยู่นะ
ไว้ในรูปหน่อยครับขอบคุณมากครับพี่ ไต่ราวโอเค
ได้
สาธิตราว ครับไปแล้วนะครับไต่ราว
ครับผมครับ
2
สวัสดีครับ ได้
3
โทรมาเช็ค นั่นนะเรื่อยเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆ
4 5 6 7 8
เนี่ยอันนี้เป็นการฝึกการทรงตัวทั้งหมดนะครับ
9 เป็นวิธีการฝึกการทรงตัวว่าเราจะทรงตัวได้ไหม
ตัวครับให้ balance
ชีวิตถ้าเราทรงตัวไม่ได้มันจะจนครับ
ครับ
พอเราทรงตัวได้เราจะรวย ครับ
จะอยู่ได้นะ
ไปใช้มันอยู่ได้ ขอให้ทุกคนทรงตัวให้อยู่ได้นะครับ โอเค วิธี สองก็คือ ไปครับทรงตัวให้ได้ครับ
อันนี้ ธรรมดาเราก็เอาไม้เอาอะไรใส่กันขึ้น
อ๋อ อ๋อ
อะไรก็ได้ อันนี้น่าจะไทย
ครับ
นี่รองเท้าที่ผมเดินมาตลอด
อ๋อ
จากนนทบุรีถึงหนองคาย
โอเค อ๋อ
เดินพื้นทาง
ฉันเดินไปหรือว่าไป
เดินครับ
ฉันเดินไปเพื่ออะไร ธุดงค์
ไปเดินไปเลยนะ ไปหาความทุกข์
อ๋อ
ไม่รู้ว่าทุกข์มันเป็นยังไงแล้วก็กลับ
เดี๋ยวเดินตัวนี้เลย
ไปก่อนหลวงพ่อสนองครับ
อ๋อ อ๋อครับครับโอ้อาจารย์สายเดียวกันเลยงั้น
พ่อสนอง
ผมเคยบวชมาหลายปีอาจารย์ แต่มาอยู่และสู้ชีวิต
เนี่ยอันนี้บนเนี่ยเขาเรียกอะราวสปริงราวสปริงเนี่ยมันทั้งยุบทั้งเอี้ยว
อ๋อ
ใช่ไหมมัน
ซ้ายยุบได้
ยุบได้ด้วย
เอี้ยวได้ด้วย
ได้ด้วยครับ
โอเควิธีการขึ้นก็ทำบันไดสองชั้น
อันนี้มันขึ้นง่ายไง จริงๆแล้วเนี่ยเวลาฝึกจริงๆแล้วจะเอาออกข้างหนึ่ง ให้เดินผ่านมาแล้วก็ให้หันกลับ
อ๋อ
เดินกลับได้ถือว่าผ่านด่านนี้
ไปกลับได้ถ้าไปไม่กลับนี่ก็ไป
ไปไม่กลับก็หลับไม่ตื่น
ใช่ครับ
พื้นไม่มี
ไปใหญ่เลย
ไปใหญ่เลย หานรกใช่แล้ว อันนี้ก็เป็นวิธีไปเดินแบบ
ครับ
สปริง
คือให้
มันจะเอียงซ้ายเอียงขวา
มันแบบลำบากขึ้นไง
ฝึกการทรงตัวเหมือนกัน
ยากขึ้น
มามันยากขึ้น
รองเท้าใครวะ
โอเค จะเดินนะอาจารย์ จะได้ไปไหมจะได้ไปไหม
เท้าตรงนี้ป่ะ
จะได้ไปไหมจะได้ไปไหมได้ไป โอเคได้ครึ่งทาง
รองเท้านี่ไงหมาข้าไปอีกแม่
ครับ อ๋อ
โชคดี
ครับครับของผมเนี่ยแหละครับผมเปลี่ยนเป็นผ้าใบ
มันกำลังสนุกมัน
เนี่ยวิธีนี้ต้องเอานี่ออก เราจะได้
ไปรีบเลย
กลับตัวหมุนตัวได้
เฮ้ยไปไหนกัน
โอเคโอ้อันนี้ต้อง ทำที่จับด้วยอาจารย์ อ๋อโอเค อันนี้ถ้ามีที่จับก็จะสวยขึ้น ตอนนี้ไม่มีที่จับ เชือกก็ได้โอเคสมมติเป็นเชือกเลยกันนะ เห็นไหม
สมมุติใช่
สมมติเป็นเชือก นี่คือเชือกเชือก เชือกเชือก สมมุติ
นี่เวลาผมให้เด็กเขาเดินเนี่ย
ครับ สาธิต
ผมก็บอกงี้นะเอา เรียน
นักเรียนอัดแถวตรงพร้อม
ตั้งใจดี ตั้งใจดีแล้วก็
ตั้งใจ
มองไปที่ปั๊บใช่ไหม
สายตามองไปที่เป้าหมาย
มองไปปั๊บ ครับเป้าหมายแล้วก็บอกมันอย่าสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
ทอเหล็ก อย่าสั่นบอกอย่าสั่นอย่าสั่น
อย่าสั่น
อย่าสั่นสั่น
อย่าสั่น
อย่าสั่น
อย่าสั่นเห็นไหม
อย่าสั่น
เห็นไหมสั่นก็ไม่เป็นไรอยากสั่นก็สั่นไป
เออ อ๋อวิธีเดินก็ไม่ให้เดินขาตรงน่าจะเอียงหน่อย
ตกก็ขึ้นใหม่ ถ้าตรงง่ายดีตรงอาจจะดีมาก
องศา นี่เหรออาจารย์
แล้วเราประกวดนางงามได้ครับ
ขาตรง
ส้นเท้าแตะปลายอย่างเงี้ยเอาไปก่อนนั่นแหละครับนั่นแหละ อย่างเงี้ยง่ายกว่าเดินขวาง
อ๋อ
ทีนี้คนน่ะคิดว่ารองเท้ามันจะลื่นตก อย่างนี้ง่ายกว่าครับ
อ๋อต่อนี้ต่อ
ครับ
ปึ๊บอ๋อ
นี่ไงดู
อันนี้ถ้าเดินผิดงี้นะ ถ้าจะใส่ลงงี้นะจะลงงี้นะมันจะตีไข่
แล้ว อันนี้ผมก็ทำไว้พอดีไข่ถึงไม่ถึงแตก
ไข่อ๋อแต่มันบวมเฉยๆใช่ไหมอาจารย์
ครับมันบวมเอาแค่บวม
โอ้โหบวมเดินไม่ได้
นี่ไงเนี่ย ถ้าสมมุตินะเราดูไอ้นี่นะเนี่ย
อ๋อ แต่โยกได้เลย
ข้างล่างเหมือนรถใช่ไหมข้างล่างเหมือนสปริงของรถอ่ะแล้วข้างบนเนี่ยจะนิ่งเห็นไหม
ครับ
ทำตัวบนให้นิ่งข้างล่างมันยุบไป
อ๋อครับตัวสปริง
ข้างบนเนี่ยนะ ให้มันหวั่นข้างล่างแล้วเราก็ย่อขาแบบนี้เที่ยวอย่างนี้
ย่อ ทำตัวโยกด้วย
ครับตัวโยกให้เอวอ่อน
เราเอาสปริงนี้ไปใส่กับพื้นหลังใช่ไหม
ครับ
เอาไปใส่หลังเมียได้ไหมอาจารย์
ได้